สวัสดีครับมื้อนี้พบกับบ่าวไทญ้อ กับยายตอกครับมาหาอยู่หากินครับยายตอกเพิ่นมานี่แล้วครับพี่น้องนี่ นี่ครับ เบิ่งนู่นควัดให้พี่น้องเบิ่งนู่น ดินแห้งโอ้พี่น้องเอ้ย ดินแห้งๆครับ ก็เริ่มพุ่นถ้าฝนตกนี่ปู้พี่น้อง จักจักจักแต้มนี่หนึ่งสอง สาม สี่ นี่ครับเฮาได้สี่แต้มครับมื้อนี้ อัน ผู้นี้ก็หัวหน้าทีมครับพี่น้อง หัวหน้าทีมเด้อครับ ยกโป้ให้พี่น้องนะครับ
หัวหน้าทีมครับ
ยกโป้ยกโป้โอ้สุดยอดครับไปหาบรุนนำกันครับมื้อนี้ โอ้พออีกแล้วพี่น้อง
มันมันพี่น้องมามามาเบิ่งบัดทีนี้
มาเบิ้งมาเบิ้งน้ำยายตอกนี่ครับ
อย่าตอกเคลียร์ปีนแล้ว
ป้าดพี่น้องพี่
เคลียร์ปีนแล้วว่างั้นน่ะ
อืมพี่ อืม มวนคือหยังนี่ น้อยๆมันดูหัน เอา ไปรุ่นน้ำกันต่อครับ พออีกแล้วครับพี่น้อง พี่พี่น้องบาด แม่นบด โอ้ออกจากสีเลย
ไปเคลียร์อีก
พี่พี่น้องข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างก็มีอยู่นี่นี่นี่ อืม
ต้องกินอย่างนี้
นี่นะครับ พุ่นข้างล่างบัด อ๋อ ป้าดพี่น้อง อันนี้บริเคียยากเลยครับพี่น้อง โอ้ยพี่พี่ นี่ให้พี่น้องเบิ่งตัวนี้ก่อนบริเคียยากเลยครับนี่
ดอกเดียวอยู่นี่
อืมมามามาทางพี่ทางพี่ ทางพี่พี่น้อง โอ้ยพี่ พี่น้องนี่ บาด
อย่าตกเคลียร์บางอย่าง
บาด โอ้โหแม่นเบิดเลยข้างในนั่น แม่นเบิดครับข้างใน พี่พี่ข้างในก็แม่นเด้อนั่นปุ่นปุ่นข้างในปุ่น อืม มันแท้นี่
ดอกอ่อนๆเลย
อืมปุ่นปุ่นปุ่น ข้างในนี่นี่นี่ นี่ไงนี่ ขาวๆไป อืม โอ้งัดให้งัดให้มีครับ ให้งัดให้มีครับ เอาดอกน้อยเอาไปให้เพิ่น อันนี้
ขออนุญาต
เบิ้งแต้มนี่เท่าไร อืมกำมือหนึ่งครับ เอาพอได้ปนอยู่หรอครับ แล้วรุ่นน้ำกันครับ อ้าวหมองเก่าอีกแล้วนี่ นี่ครับพี่น้อง จะอ่อนน้ำบ่ โอ้ย นี่ ผู้นี่มันออกหลายดีครับ ตามเงาใหม่เนาะ
หาหมู่เพิ่นจ้ะ
อืมเอ้า พุ่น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 โอ้พี่พี่พี่ โอ้เห็ดเพาะตัวนั้นอืม โอ้พุ่นพุ่นพุ่นแม่นเบิด อ๋ออย่าตอกเหยียบเบิดแล้วครับ
เดี๋ยวตอกก็เคลียร์บ่เป็นเนาะ
อืมนี่แหละครับ
บ่เคยหาจักเทื่อเด้อพี่น้อง
เห็ดตอกบ่เคยหาเห็ดเพาะมันว่า เทื่อแรกนะครับนี่เดี๋ยวมาเคลียร์เห็ดเพาะนี่ส่วนมากมีแต่ฝนตกเลย ฝนตกเลยโอ้แห้ง ฝนตกแล้วมาเก็บมาโลดครับโอ้พี่พี่น้อง จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่งบ่หน่อยๆเด้อ ทางนี้นั่น แห้งแห้งแห้งเคลียร์แห้งนี่ครับ เอา ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ้ง จุ่มนี้ เอาพ่อเดี๋ยวปนครับไปรุ่นน้ำกันอีก เอามาพออีกแล้วพี่น้อง พี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้ยพี่น้องพี่
นี่คือเห็ดเพาะเด้อจ้า
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย จุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวสิเคลียร์อีกอยู่เด้อหาหมูมันอยู่เด้อ
เอา
พี่พี่อยู่เด้อ
โอ้อยู่ข้างล่างกับแม่นครับ อยู่ข้างล่างกับแม่น ป้าจุข้างล่างกับแม่นได้นี่ นี่ครับ
เพิ่นต้องมีหมูเด้อนี่เด้อ
หมูหนึ่งหมูหนึ่งกับกำมือหนึ่งนะครับ พี่พี่มันมันออกอยู่พี่พี่พี่ โอ้เหยียบแล้วเบาเบาเหยียบแล้ว โอ้พี่น้องพี่ อืม เอา เอาจุ่มนี่กับพ่อได้ปนคือเอาไปหาอีกครับ อ๋อนี่อีกแล้วครับอีกแล้วมองเก้าครับมองเก้า นี่แมนเบิด อืม งัดเลยงัดเลยโอ้พี่น้องพี่ ปาด เบาเหยียบแล้วเบาเหยียบแล้วพี่น้อง บ่ต้องย่างไกลครับ มองเดียวเลยครับ ถ้าทางนี้ได้ออกเดินมองเดียว อืม พี่ในตีน ว้าเหยียบไปแล้วครับพี่น้อง พี่ อืมพี่น้องเอ้ย อืม พูนให้ควัดให้ขึ้นครับ ดินเปียกครับพี่น้อง โอ้เขียจะตกก็มี อืมอุ้ยซีซีตัวนี้ ซีแต้ม เขียในมูมันน่ะควัดมันนู่นมองน่ะมองนั่นละ มองนี่เลยนี่ โอ้นั่นหา หกพุ่นโอ้พี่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 เจ็ดพุ่น แปดโอ้ โอ้ยมองนี่ครับพี่น้อง ปนอีกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป้า
มาอีกแล้วจ้า
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วพี่น้อง
ป้านี่บ่ผิดหวังเลยเด้อค่ะเด้อ
อืมพี่น้องครับพี่ แม่นเบิดได้พี่น้องกันขาวๆนี่
มันก็ออกก็มีเด้อนี่เด้อมันบ้านใหญ่อยู่เด้อ
อืมหัวแต่ออกก็มี ถ้าฝนตกนี่สะดินมันนี่ อันนี้ดินแห้งเด้อครับพี่น้องดินแห้ง เออยังเป็นน้อยๆก็มีเนาะ เฮาก็เอาตัวใหญ่นั่นพุ่นๆเคลียร์ไปพุ่นแล้ว พุ่นพุ่นในมือ อืม อืมพี่น้องเลย จะอ่อนน้ำข่อยบ่บาดนี้ ว่าอยู่อย่าให้ได้เข้าป่า <laughs> อย่าให้ได้เข้าป่าครับ ว่าแล้วว่าแล้ว พี่พี่น้องถ้าตีนก็มีพี่ ข้างนี้ก็มี โอ้ยพี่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  ขาวๆเห็นบ่เห็นบ่ เอาเคลียร์บาดนี้ พี่ โอ้ยพี่พี่พี่น้อง โอ้ยพี่ มวนคือหยังนี่เนาะครับ อืมใกล้ๆเลยเอาใกล้ๆให้เบิ่งเลย ป้ายางมาบ่ไกลเอาวางยานี่ครับ
เบิ่งจะเบิ่
ปื้อพี่น้องเอ้ย
ง
เก็บเลยบาทนี่ มามาอีกแล้วเฮา อืม พี่พี่น้อง แม่นเบิดเด้อพี่น้องนี่ มันหักจากแดดแน่เนาะครับ บ่าวทะยอกระทุ่นหน่อย
แดดบ่ย้านจ้าแดดบ่ย้าน
อืม บ่าวทะยอกระทุ่นหน่อยกล้องดีๆกับบ่มีครับพี่น้อง ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวทะยอหน่อยเด้อครับ อืมอืมนี่นี่เออ นั่น โอ้ย ยังมีอีกได้พี่น้องพี่ ในในหัวหญ้าพี่ครับ โอ้ยพี่พี่น้อง ปาด บริย่างไกลครับนี่พี่พี่ยังมีอีก พี่พี่น้องพี่พี่ ปาดนี่นี่ แดดจักหน่อยนี่เห็นบ่ครับ เรียกแดดเนาะ เอาจุ่มนี่ ปนอีกแล้วครับไปรุ่นน้ำกัน เอายางบ่ไกลครับ นี่ก็พอได้เก็บเก่า นี่ครับ โอ้ยตัวนี้ใหญ่ได้นี่ เห็ดทางนี้มีแต่อัน ใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องนี่ โอ้ยพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งนวล
มันกำลัง
อ่อนๆล้วนๆเลยครับพี่น้องนี่ ป๊าดคือหอมแท้นี่
ดอกน้อยมันเป็น
เห็ดผู้นี่หอมครับ ไปรุ่นน้ำกันอุ้ยมีแต่เห็ดเพาะครับพี่น้องเอ้ย พี่แม่นเบิด อืมพี่น้องเอ้ย ป้าเด็ดตอกเพนนังเก็บเลยครับพี่น้องพี่
นั่งเฝ้าเฮ็ดเลยจ้า
นางเผาเห็ดเด้อครับพี่น้องเบิ้งมูนี่ครับพี่น้องไป
มามาตามมา
ป้าด โอ้มีแต่แต้มใหญ่ๆครับพี่น้องเอ้ย พุ่น ปู๊ย พุดพุดพุดออกมาเลย แห้งเคลียร์แห้งออกครับ อืม สมเมื่อยดอกสมมันยางไก่ดอกครับ พุ่น อืม แห้งเคลียร์แห้งออกครับ
มันเด้อจ้ะเด้อ
อืม ตาม อืม
ไม่เช็คหน่อยเด้อจ้ะ
ไล่เก็บเอาครับพี่น้อง ไล่เก็บมาโลดเห็ดเพาะ คำมันได้ออกแล้วนะคำ ได้ขึ้นซื้อเลี้ยงน้ำนั่น ถ้าเห็ดเพาะผู้นี่ออกแล้วนั่น ดูย คักกะลีครับเบิ้งนี่ก่อนเนาะ อืมคนก็หลายครับพี่น้อง แต่หอนจักหมองเด้อครับพี่น้องนี่ขึ้นมานี่ ต้องหอนจักหมอง ผู้นี่นั่น
เดี๋ยวเด้อขออนุญาตเอากล้องไปก่อนเด้อ
อืม กองไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นเวิร์นอยู่ครับหมองเดียวก็หลายครับ อืม พี่แมนเบิด อ๋อทางพุ่นอีกพี่น้องพุ่น เบิ้งสิเพนกล้องไปพุ่น นี่ครับเป็นเวิร์นอยู่ทางนี้ หมู่เดียวได้ครับเฮาถ้าเห็นเห็นหมู่หนึงเนี่ยเห็น เห็นแต้มหนึงเนี่ยนั่น เอามือควัดเอาโลดครับมือหยะเอาโลดมันมันก็ สีอันนั้น นี่นี่ข้างล่างเออนี่นี่เห็นบ่ขาวๆนะ เอากับมือเปิดเอาเลยครับบัดนี้
ขออนุญาตงัดหลุดละหินนี่
งัดขี้หินแล้วครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่ พี่น้องเอ้ย พี่ กัน ถ้าหาเห็ดเพาะเฝ้านี่บ่ได้เด้อครับพี่น้อง
บ่แม่นหน้าฝนหน้าฝนมันจังฝนตกค่ำกับศีรษะอยู่
อืม อืม
อันนั้นต้องเคลียร์เด้อ
แต่ว่าผู้นี่ออกก่อนแล้วใจนี่ออกก่อนเนาะ แสดงว่าใจนี่ออกก่อนเฮาก็ถ้าฝนตกเฮาก็มาใจนี่ก่อน ได้แต่ผู้คนจักหมองเฮ็ดเพาะนั่น เฮ็ด เฮ็ดทั้งผู้นะครับมองบ่ออกก็บ่ออกครับพี่น้อง อืม เอา โอ้ยดอกกระเจียวก็สวยงามครับ ยังไม่ได้ไปจากเงาเดียวครับต้นไม้เงาเดียว ยังมีอีกเด้อพี่น้อง เอาถ้าย่อก็ไปหาได้จุ่มหนึ่งครับ ได้จุ่มหนึ่ง
นี่เด้อจ้าโอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
โอ้ยพี่น้องเลย
หาเห็ดพอพี่นี่ ถ้ายายตอกหาเห็ดพอบ่ได้กินดอกเด้อจ้า
อือหือนี่
ฟุกเด้อ
ไปอีกจุ่มหนึ่งบ่าวไทญ้อเคลียร์ไว้อยู่ครับ เอาใช้มาพี่น้องเบิ่งดูอ้าวพอได้ปนไปไปอีกจุ่มหนึ่งครับ
อ่อนๆเลยเด้อจ้า
เอ้ยพี่พี่น้องเอ้ยพี่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่ อ้าพี่น้องเอ้ย นี่มันมีอะไรโอ้เก็บเอา โอ้ยังเห็นยังเห็นอีกจุ่มหนึงอีกครับพี่น้องยางมาบางยานี่ เอ้ย อืม นี่นี่ก็แม่นเด้อนี่นี่นี่ นี่เออนี่ อืม อืมพี่น้องเออเป็นจุ่ม ให้พี่น้องเห็นชัดๆเลย เห็ดเพาะสดๆปีนี้ อืมเห็ดเพาะเด้อครับนี่ใหญ่บ่ใหญ่บ่พี่น้องว่า เห็ดเพาะมีแต่ ใหญ่ๆครับ ไปเฮาไปเปิดหมองว่างไหนวะ ไปเฮาไปหมองเฮาเปิดก่อนเฮาจะมาหาอีก โอ้ยางมา ยางมาบ่เห็นอีกแล้ว นี่ว่าจะเปิดดินเลยครับพี่น้อง โอ้ยพี่ อืมให้เปิดให้ให้ขึ้น อืม ให้ควัดให้ขึ้นครับพี่น้อง มันบ่ได้มันลึก ขั้นเขียวเก็บพร้อมมาเลย พี่ครับเฮ็ดพ่อทางนี้ มีแต่อันใหญ่ๆครับ โอ้ยข้างในข้างใน งัดอีกงัดอีกว่างนี่ไม่เห็นเบิด อุ้ยบ่ได้ย่างไก่เลยมาหม่องเดียวเลยเฮาจุ่มเดียวนี่ เอาเปิดอีกก่อน นี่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  นี่นี่
คือก็เคลียร์บ่เห็นเด้อค่ะพี่น้อง
อืมบางเทื่อก็เคลียร์บ่เห็นครับ นี่ เฮ้ย
ยังไงยังไง
เฮาไปเอาหม่องเดียวครับพี่น้อง หาเห็ดเพาะนะเฮาเอาหม่องเดียวเด้บ่าวไทญ้อมานี่มาบ่าวไทญ้อจะมาเอาหม่องเดียวเลย ต้นไม้ต้นเดียวก็ได้ครับพี่น้อง นี่นี่ข้างใน ให้น้อย โอ้ เอาให้พี่น้องมึงนู่นในถุงแยงนั่นมองเดียวนี่เงาเดียว โอ้โอ้พูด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  โอ้ยังวัดยังขึ้นครับ นี่หัวแต่มาไม้แรกครับ นี่โอ้ไม้แรกครับไม้เดียวเด้อครับนี่ มองเดียวเด้อครับนี่บ่แมน บ่แมนว่าบ่าวไทญ้อเว้าเอาเด้อครับ มานั่งอยู่วางนี่ครับ มานั่งอยู่วางนี่ได้มองเดียวเลยครับ เดี๋ยวหาอีกครับ ยังหาบ่เบิด ไปไปรุ่นน้ำกันอีกครับ เออตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ป๊าดพี่น้องมืดแน่จังหน่อยครับ เก็บเองเลยครับยายตอกเพิ่นกำลังเปิดครับ โอ้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เนาะนี่มันมันมืดครับ โอ้พี่น้องเอ้ย บ่าวไทญ้อขอเก็บเลย เก็บกองไว้ให้ยายตอกเก็บครับ
กำลังกำลังเคลียร์
อืมพี่น้องเอ้ยพี่
เมื่อวานเขาจะเมื่อวานเขาจะไปเอาหันก็เลยมาลองเบิ่ง